สวัสดีครับวันนี้ Sararif นะครับจะพาทุกคนมากินข้าวหมกอาหรับนะครับร้านเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่ของตลาดเก่าเลย ซึ่งเขามาเปิดที่ใหม่นะครับ ก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันนี่แหละ ชื่อว่าร้านมาอีดะฮ์เดี๋ยวเข้ามาข้างในกันนะครับ จะเป็นข้าวต้มนะครับ นี่ก็จะเป็น โจ๊กนะครับ น่ากินมาก
เอาเข้าจริงเมนูโจ๊กก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนเลือกรับประทานเป็นอาหารเช้านะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสั่งไข่ได้และอีกอย่างเลยก็คือไข่ที่เนี่ยเขาจะใช้แนวไข่ลวก ส่วนของทานเล่นที่เป็นแนวขนมปังนะครับ ร้านนี้ก็มีเหมือนกันมีเยอะแยะมีทั้งอาเกาะมีทั้งขนมปังมีทั้งข้าวเหนียวปิ้งอีกอย่างเลยก็คือลูกชิ้นเอ็นเนื้อไอเนี่ยก็เด็ดแต่เมนูแนะนำของร้านเนี่ยก็คือตัวข้าวมันไก่แล้วก็พวกข้าวหมกอาหรับนะครับ ซึ่งข้าวหมกอาหรับของร้านนี้นะครับสามารถเลือกได้ทั้งเนื้อสามารถเลือกได้ทั้งไก่เลยไก่อ่ะถ้าเกิดใครชอบกินไก่ทอดอ่ะร้านนี้เองก็มีให้เลือกเหมือนกันเขาเองก็จะทอดกรอบๆเมนูข้าวหมกอาหรับเราเองก็ให้ทุกคนดูกันแล้วนะครับคราวนี้มาต่อด้วยเมนูโรตีกันบ้างเมนูโรตีอ่ะก็จะเป็นหนึ่งในเมนูอาหารเช้าที่คน3จังหวัดอ่ะนิยมทานกันซึ่งโรตีของร้านเนี้ยเราเองก็สามารถเลือกได้ทั้งโรตีธรรมดาโรตีจิ้มแกงโรตีใส่ไข่หรือว่าโรตีอื่นๆอ่ะร้านนี้เองก็มีครบ
ก็ร้านอาหารนี้นะครับก็จะเป็นร้านอาหารตอนเช้าเขาก็จะเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงเลยนะครับ ก็อาหารก็มีหลากหลาย ก็จะมีทั้งโจ๊ก มีทั้งข้าวมัน มีทั้งข้าวหมก ข้าวหมกก็มีทั้งข้าวหมกธรรมดาข้าวหมกไก่แล้วก็ข้าวหมกอาหรับเนื้อ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือก็มีโรตีที่เป็นแกงอะไรต่างๆ แล้วก็ตัวชาเย็นอ่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นตัวที่เป็นมีชื่อเสียงของร้านนี้นะครับ ก็คือรสชาติดีเลย เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าแต่ละเมนูที่ Sararif สั่งมามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่เองก็จะเป็นตัวโจ๊กนะครับ โอ้โห น่ากินมากไข่ลวกครับ ก็ปรุงรสอะไรให้เสร็จกันนะครับ ใครชอบกินพริกอะไรก็ใส่ไป นี่นะครับ โอ้โห เช้าเช้านี่แบบโจ๊กสักถ้วยนี่คือ อยู่ท้องเลย โอ้ข้าวหมกอาหรับครับ ตัวเนื้อนี่แบบฉ่ำๆเลย นี่ครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาข้าวหมกอาหรับกันนะครับ ตัวเนี้ยก็เขาก็จะให้น้ำจิ้มไก่มาด้วยนะครับ ใส่ไป เนี่ยใส่ไปนะครับ นี่ครับ ตัวข้าวหมก นี่ครับ โอ้ร้อนเลย ร้อน ตัวเครื่องเทศอ่ะ หอมเลยครับ แต่ว่าข้าวอ่ะก็จะแบบ ข้าวก็จะแฉะๆหน่อย ก็ถ้าเกิดใครชอบประมาณเนี้ยส่วนตัวก็โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวเนื้อนะครับ โอ้โหฉ่ำมาก จิ้มน้ำจิ้มอ่ะเวลากินอ่ะ นุ่มมากครับ อร่อย คราวนี้ก็มาต่อด้วยชาเย็นนะครับ ก็กลิ่นหอมใครที่แบบไม่ได้ชอบกินชาแบบเข้มๆอ่ะตัวเนี้ยอยู่ในระดับกลางๆเลยนะครับ ก็มีความหอมนมอะไรก็นี่ก็จะเป็นสไตล์ร้านชา เป็นสไตล์เมนูชาของร้านนี้นะครับ ก็ชาเย็นก็จะเป็นแนวแบบ หอมแบบเบาๆอะไรแล้วแบบ มันก็รสชาติกลมกล่อมเลยนะครับ ก็ มาลองดูกันได้นะครับ ร้านมาอีดะฮ์อยู่ตรงตลาดเก่านี่เองครับ
พิกัดก็จะอยู่ตรงตลาดเก่านะครับ ขับรถมาเรื่อยๆ เวลาเราเจอด่านปุ๊บเราก็ยูเทิร์นกลับรถเจอเลย